<laughs> ฝ้าวเปี่ยวคิ้วนะ <laughs> มันมีคิ้วนะแม่นบ่ <laughs> ที่จอดรถ เลี้ยงจานไปหาไปเลี้ยงก่อนเลี้ยว <laughs> ไป น้องเหนือขึ้น มาที่เดิมนะคะ แต่เปลี่ยนวันมา ปวดขาเบิดไปนอน <laughs> โอ้ย มาอย่างนัด
ครับผม
<laughs> น้าไปนอนปวดขาอยู่ <laughs> เย็นดีเนาะมานี่
ดีดี อากาศดีหน่อยไม่ร้อน
ใช่ โอ้ศาลาเขาก็เฮ็ดดีเด้เนาะ
ขนาดเราบ่ทัน
เขาบอกจานเขาคิวจานวางเป็นคิว
คนสิมาหลายล่ะ
คนเยอะอยู่หรอกเพราะว่าเขานัดวันนี้เด้ ว้าย โอ้เก่งแท้น้องเหนือ
ถ้าเป็นมีหลาเดินอย่างนี้กลับบ้านไปป๊าป๊านวดขาให้ไป
<laughs> จริงๆนายังปวดเลยนอนกลางคืนโอ้ย มิลานะมันติดพ่อ
ครับ มันไม่คุยกับแม่มันบอกว่า คุยกับแม่มันแม่มันมีแต่ดุมัน
โอ้น่าสวยจัง สวยสวย ไปไปไปหายายหลิวไป ตาย <laughs> เขามานอนรอกันเป็นแถว ไปเห็นน้ำแล้วเห็นปลาแล้วทีนี้ โอ้ยเย็นร่มรื่น เห็นปลาป่ะนี่มีปลา มีรูปปลาด้วย <laughs> นี่มาทางนี้ มาทางนี้ ไปไปตามพี่หลิวไป ไปไป <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เสียงน้ำ ดูทางเข้านะคะ ทางเข้าไปหาหลวงปู่ ทุกคนดู หินสองก้อนสวยมาก โอ้มีปลาด้วย ไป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 หาหลิว คนเยอะมากคนนี้ เข้า บอก เข้าคิวนะคะเข้าคิวที่จะเข้าหาหลวงปู่นะคะทุกคน ตามขันห้าเลย คนดื้อ คนเยอะมาก
หิว หิวหิว
อันนี้คือคิวนะคะขันห้าอันนี้เป็นคือคิวนะคะทุกคน โอ้ลมพัด ดูดอกไม้สวยอยู่ข้างล่างน่ะ
จากนี้ไปที่สี่ที่ห้า
คนเยอะมากนะคะทุกคน อันนี้คือคิวนะคะขันห้านี่คือคิว หลวงปู่มาแล้ว ยังเคี้ยวหมากสูบบุหรี่อยู่เลย